อาจารย์วุฒิกำหนดให้ท่านละกี่นาทีครับ
ท่านละเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีนะครับในการนำเสนอถามตอบอีกห้านาทีเป็นสิบ สิบสองนาทีประมาณนี้ไม่เกินนี้
น้อยน้อยไปไหมครับ
นะแล้วแต่ครับ
ครับ
ขอขอเป็นสิบ
ท่านมีท่านคณะกรรมการมีคำถามก็จะถามประมาณสักห้านาทีนะครับที่ที่นำเสนอแล้ว มันสามารถเอาไปสานต่อแล้วก็เอาไปปรับปรุงพัฒนาเพิ่มขึ้นได้นะครับอาจจะใช้เวลานะครับก็กลับเรียนอาจารย์วรวุฒินะครับได้นำเสนอท่านผอ.แล้วก็จัดระบบนะครับทั้งห้าท่านว่าใครลำดับที่เท่าไหร่นะครับนิมนต์ครับเชิญครับ
ครับ กราบนมัสการท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยศาสตร์นะครับคณาจารย์ ทุกรูปทุกท่านนะครับครับวันนี้ก็เป็นเรียนนะครับ ที่จะสำเร็จการศึกษาตามกระบวนการนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีนักศึกษาที่จะนำเสนองานอยู่ห้ารูปคนด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งพระมหาสิริโรจน์นะครับ รูปที่สองที่ห้าคือนายปรัชญานะครับเมืองนาคินครับวันนี้ก็จะกำหนดนะครับอย่างที่อาจารย์ท่านอาจารย์ศิลป์ได้กล่าวไว้ในเบื้องต้นคือ คนละสิบห้านาที นำเสนอห้าถามตอบอีกห้านาทีครับ อาจารย์ธนสสธนดนตรีนะครับเป็นประธานในการสอบวันนี้
นำเสนอการฝึกประสบการณ์ภาคสนามนะครับก่อนอื่นต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าเอกสารที่ให้ไปนะครับที่เป็นแบบ ฉบับย่อยนะครับคือมีแค่ไอ มีแค่สี่บทนะครับส่วนภาคผนวกนั้นกับผมซีหลอกไม่ทันครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ต้อง กลับมาถึงตอนกลางคืนครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวเองก่อนครับกับผมครับพระมหาสิทธิโรจน์นะครับธีระเราจะเรียกว่าวิทยาเขตของเราเองนะครับ นะครับ อันนี้ต้องขอนำเรียนอันดับแรกคือปัญหาข้อเสนอแนะและหลักธรรมที่ใช้จะเอามารวมกันในเนื้องานแต่ละงานเลยนะครับ งานแรกนะครับที่ได้เข้าไปฝึกนะครับก็คือเข้าไปฝึกงานที่ห้องสมุดของโรงเรียน